สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับเป็นเรือบังคับวิทยุนะครับอันนี้จะเป็นยี่ห้อของ WL Toy and XK นะครับSpeedboat นะครับเป็นรุ่น WL 915 นะครับรุ่นเนี้ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ถามว่าทำไมต้องรีวิวอีก เพราะมันอัปเกรดใหม่นะครับก็คือรีโมทเปลี่ยนใหม่แล้วก็เปลี่ยนค่ายใหม่อะเอาง่ายๆนะครับมันไม่ใช่ WL Toy ผลิตอย่างเดียวแล้วนะครับอันนี้มันเป็น XK ด้วยนะครับ ซึ่งความมาตรฐานมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่รูปลักษณ์ก็ยังคงเดิมนะฮะก็แต่มันสีมันสวยกว่าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ลายอะไรเงี้ยลายใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวไฮไลท์ที่เขาโชว์หน้ากล่องแต่ว่าสีเนี่ยหายากนะครับ หลักๆเลยนะครับคล้ายๆกันจะเป็นสีส้มนะฮะสีส้มกับสีแดงนะครับ แต่สีส้มสะดุดตาผมสุดนะครับวันนี้ก็เลยเอาสีส้มมารีวิวนะฮะเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ 2 Channel นะฮะSpeed Control Boat 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 45 บวกก็คือประมาณ 50 นะครับมอเตอร์เป็น brushless นะครับเนี่ยนะครับเรือจะมี2สีส้มกับแดงนะครับไอตัวไฮไลท์สีม่วงนี่หายากนะครับโอเคนะครับรีวิวก็อาจจะเป็นบ้านๆป่าๆหน่อยนะครับผมอยู่บ้านนอกนะครับไม่ได้อยู่กรุงเทพนะอยู่บ้านนอกนะครับก็เวลาสั่งก็ต้องส่งเอานะครับใครนัดรับก็แจ้งล่วงหน้าแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยอยากนัดรับไม่รอนะครับคือใครพร้อมสั่งส่งนะครับนะจะมานัดรับวันนู้นวันนี้ผมไม่นัดเวลากับใครนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะต้องมารอเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือไม่มาแล้วเราก็มีธุระอย่างอื่นที่ต้องทำนะครับเข้าใจตรงกันนะครับรีวิวก็แบบง่ายๆบ้านๆป่าๆสระน้ำหมู่บ้านอะไรรีวิวหมดนะครับก็อาจจะถูกใจสำหรับบางคนแต่ไม่ถูกใจสำหรับบางคนเพราะบางคนต้องการรีวิวที่ background อะไรที่แบบฉากหลังที่แบบว่าต้องดูดีมาตรฐานหน่อยใช้กล้องดีๆหน่อยผมก็คลิปผม 200-300 คลิปก็เป็นกล้องมือถือตลอดนะครับรีวิวแบบพื้นที่จริงธรรมชาติเล่นจริงนะไม่มีตัดต่อหลายคนจะชอบนะครับโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นตัวเรือนะครับเรือสีส้มขาวนะครับขนาดประมาณนี้นะครับผม นี่นะรีโมทใหม่ นะครับที่เราถ้าไปดูพวกรุ่นเก่าจะรีโมทมันจะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้รีโมทใหม่นะครับน่าเล่นกว่าสวยกว่าเสาไม่มีแล้วนะฮะ คือตัวเก่ามันก็เป็น 2.4 แหละแต่ตัวนี้มันเป็น 2.4 ซึ่งเสาจะถูกซ่อนนะครับจะเป็นสายสัญญาณอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่มีเสาโดเดมาให้เกะกะนะฮะ พวก trim ปรับอะไรคันเร่ง balance อะไรก็อยู่นี่นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานนะครับสายชาร์จ แบตเตอรี่ อะแดปเตอร์ชาร์จอยู่นี่นะครับ แล้วก็พวก ใบพัดสำรองนะครับ ก็หลักๆมีแค่นี้นะครับอุปกรณ์ที่ให้มา นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ LiPo นะครับ พวกนี้เป็น no logo นะครับก็คือจับ no brand นะครับ ไม่ใช่ของแบรนด์ใครทั้งสิ้นนะ ก็คือจับมาใส่นะครับสเปคที่ให้มานะครับจะเป็น 11.1 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์ ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณซื้อเพิ่มนะครับซื้อเพิ่มมันจะไม่ใช่สเปคนี้แล้วนะครับแบตก้อนมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ใส่ด้วยกันได้ นะฮะไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงสเปคนะครับขอแค่โวลต์ 11.1 ได้ 11.1 เท่าเดิมแต่ว่าแอมป์เนี่ยเพิ่มได้ 1,500 หรือ 1,800 นะครับจะใช้ 1,800 โอเคกว่านะครับ 1,800 จะอึดกว่านะ ถ้ามากกว่า 1,800 ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันก้อนใหญ่มันใส่แล้วมัน หนักเกินนะครับ ตัวเรือจะแบ่งเป็น2ตอนนะครับ นี่ ฝาจะครอบอยู่ นะภายในก็จะมีพวก servo นะครับ จะเลี้ยวด้วย servo เป็นหางเสือ ที่มีชุดท่อน้ำนะครับตรงนี้ น้ำจะเข้า ทางด้าน ท่อตัวนี้นะครับแล้วก็จะวนเข้ามา ที่มอเตอร์นะครับ เพื่อระบายแกนมอเตอร์จากนั้นจะเข้า speed control นะครับเพื่อระบายความร้อนแล้วก็ จะคายออกไป นี่นะครับ เข้านี่ จะคายออกตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุกนะครับ คือมีไว้ทำไมไว้ถ่ายน้ำนะครับ ถึงแม้ว่าเรือจะกันน้ำนะครับแต่ไม่ใช่ว่าน้ำจะไม่เข้าน้ำเข้านะครับก็มีจุกเพื่อระบายน้ำนะครับ แล้วนั่นเราก็ต้องปิดดีๆด้วยนะครับ มอเตอร์เป็น brushless นะครับ เพลามันจะเป็นลวดเป็นเหมือนสลิงนะครับเพราะว่ามันโค้งนะ จะเป็นเพลาเหล็กตรงๆไม่ได้พวกนี้จะเป็นลวดสลิง อุปกรณ์แต่งมีไหมมีมอเตอร์ชุดอัปเกรดนะครับ ฮะลูกหนึ่งพร้อมเพลาไม่ใช่พร้อมเพลาพร้อม เสื้อจับเนี่ยนะครับประมาณ เกือบ 2,000 นะฮะถ้าถามว่าคุ้มไหม ถ้าคุณต้องการที่มันให้มันแรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเรือลำใหม่และอยากโมด้วยความภูมิใจนะครับ ก็คุ้มสำหรับคนมองว่าไม่คุ้มมันก็ไม่คุ้มนะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความชอบนะครับผม คลิปนานหน่อยนะ ผมก็รีวิวก็พูดไปเรื่อยแหละ โอเคอันนี้จะเป็น ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่ปุ๊บ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ นะครับล็อกเอาไว้ จุดหนึ่งที่ควรสังเกตนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรแต่คนไม่เคยเล่นเพิ่งมาดูคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือเวลาได้ไปนะครับบางคนจะตกใจทำไมตรงนี้มันโบ นะครับตรงนี้มีเพื่อเวลาเรือจอดอยู่กับที่เนี่ยน้ำมันจะเข้าไปข้างใน นะครับเพื่อให้มันเอียงไว้กันมันคว่ำอ่ะเวลามันคว่ำมันก็จะพลิกได้เพราะมันมีน้ำถ่วง นะครับแต่เวลาเรือวิ่งออกไปน้ำจะระบายออกโดยใช้ท้องเนี่ยปะทะนะครับก็คือจะวิ่งบนผิวน้ำ ถ้าจอดตอนไหนน้ำก็จะเข้านะครับเขาออกแบบมาแบบนี้ โอเค เสียบปลั๊กนะครับ เรือไม่มีสวิตช์ เสียบปลั๊กจะคือพร้อมใช้งานนะครับเสียงก็จะ ดังแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บมันจะทำงานเลยจากนั้นเราเปิดรีโมทนะครับ เนี่ยนะครับลอง โอเค นั้นเราก็มาปิดฝา นี่นะครับล็อกนะครับ ถ้าซื้อให้ลูกเล่นนะครับ ที่ อายุไม่ถึง14นะครับก็ควรที่จะ มีผู้ใหญ่แนะนำเพราะมันเป็นของเล่นอันตรายนะครับ คือใบพัดมันจะแรงมาก ถ้าเล่นไปเผลอแล้วไปกดรีโมทมือไปโดนเลือดออกนะครับ โอเค นั่นนะอันนี้ก็ต้องล็อก มาครับ นี่เป็นสระน้ำประปาหมู่บ้านนะ นี่จะดูบ้านนอกบ้านนอกหน่อย นะครับ คนเราเกิดมามันก็จะไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนในเมืองนะครับก็มีบ้านนอกปะปนกันไป อย่างเช่นผม เนี่ยสังเกตนะเรือมันจะเอียงข้างน้ำมันจะเข้า พอมันวิ่งปุ๊บมันก็จะลอย นะครับ ช้าได้เร็วได้ ถ้าเป็นเรือเกรดประมาณนี้นะครับ ยังคงมี ถอยหลังได้อยู่นะครับ เนี่ย แต่ถอยหลังก็จะช่วยได้นิดนึงนะครับเอาไว้ตัดเฉยๆแต่ไม่ใช่ว่าเรือจะถอยหลังแล้วจะเร็วเหมือนเดินหน้ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ สรีระไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ วิ่งถอยหลังแบบเร็วๆแต่ถ้าเกรดราคา 7-8 พันหรือหมื่นนะฮะพวกนี้จะไม่มีถอยหลังแล้ว พวกนี้ก็จะเดินหน้าเต็มกำลังอย่างเดียวนะครับ แรงนะครับแรงสะใจนะ เรือทรง F1 วิ่งนี่ลอยบนผิวน้ำเลยนะครับ พวกเรือเนี่ยเวลา เล่นเนี่ยมอเตอร์มันจะร้อนมากนะครับเลยต้องมีระบบผ่านน้ำนะ ถ้าไม่มีระบบน้ำช่วยไหม้นะครับรอบเดียวไหม้ ระยะเวลาการเล่นนะครับ อันนี้ผม ชาร์จแบตมาประมาณนึงนะครับ เพื่อที่จะมารีวิวเล่นให้ดู แต่คือถ้าชาร์จเต็มๆนะครับ ก็จะเล่นได้ประมาณ 15-20 นาที โดยหลักการนะครับ ถ้าเราเล่นเรื่อยๆนะ เนี่ยประมาณเนี้ย เล่นเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ อาจได้ถึง 20 นาที นะครับ ให้ลูกเล่นเงี้ยล็อกคันเร่งเอาไว้นะครับ ให้มัน เร่งได้ไม่เต็ม speed มันจะเล่นได้นาน ครับแต่ถ้าเราคนโตอย่างเราเล่นนะฮะ กดเต็มที่เงี้ย 10 นาทีกว่าๆก็หมดนะครับ ใครมีกำลังหน่อยก็ซื้อแบตเพิ่มได้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ขอเรือขึ้นนะ ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้ราคาอยู่ที่คลิปวิดีโอ ขอบคุณครับ